สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกันย์พบกับการดูดวงประจำเดือนมีนาคม 2565 ชาวลัคนาราศีกันย์เป็นราศีธาตุดินปลายธาตุ มีสัญลักษณ์ประจำราศีก็คือหญิงสาวพรหมจรรย์มีดาวพระพุธเป็นดาวประจำราศี ถ้าเป็นชาวราศีเนี่ยได้มาจาก ช่วงวันที่เกิดเนาะจะเป็นคนที่เกิดในช่วงประมาณวันที่ 17 กันยายนจนถึงวันที่ 16 ตุลาคม แต่ถ้าเป็นลัคนาเนี่ยจะต้องได้มาจากการนำวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด สถานที่เกิดเนี่ยมาคำนวณจุดเกิด ให้ได้เป็นลัคนาราศีกันย์เนาะ ทั้งชาวลัคนาราศีกันย์แล้วก็ราศีกันย์ในเดือนมีนาคมนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดูกันเลยนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้ดาวประจำตัวคือดาวพระพุธเนาะเดือนนี้ก็ย้าย2ราศี เดินเร็วเป็นพิเศษนะในทางโหราศาสตร์ก็เรียกว่าดาวเสริฐ นะจาก จริงๆ3ราศีด้วยซ้ำนะวันที่1วันอะ1วันแรกของเดือนมีนาเนี่ยเขาอยู่ตรงราศีมังกรภพปุตตะนะคะพอวันที่2เนี่ย เข้าไปอยู่ตรงภพอริ นะตรงราศีกุมเนาะ แล้วก็วันที่18ย้ายไปอยู่ตรงภพปัตตนินะคะก็ช่วงที่อยู่ตรง ราศีกุมเนี่ยคู่กันกับดาวพฤหัสบดี และมีดาวพระอาทิตย์ร่วมด้วยก็จะเป็น1 4 5แต่ดาวพระอาทิตย์เนี่ยจะอยู่ถึงวันที่15เท่านั้นเนาะแล้วก็ย้ายเคลื่อนย้ายข้ามราศีก่อนนะไป อยู่ตรงราศีมีนก่อนเพราะฉะนั้น ช่วงวันที่2จนถึงวันที่15เนี่ย ตรงภพอริเนี่ย ที่ดาวตัวเองไปอยู่ร่วมกับเขาเนี่ยนะ มัน ได้ดาวนักปราชญ์เขาเรียกว่าได้ดาวนักปราชญ์ดาว3ตัว3องค์เนี่ยก็คือดาวพระอาทิตย์ดาวพระพุธแล้วก็ดาวพระพฤหัสบดี1 4 5ดาวนักปราชญ์เขาเรียกว่าดาวนักปราชญ์นะอยู่ในภพอริหมายถึงว่าช่วงจังหวะเนี้ยเป็นช่วงที่ ได้ใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหาการแก้ปัญหาต่างๆสามารถแก้ไขได้เป็นอย่างดีนะเป็นการตั้งสติที่ดีถึงแม้ว่าดาวตัวเองจะเดินเร็วและอาจจะต้องขาดความรอบคอบใช่ไหมแต่มีดาวกลุ่มนี้ยึดเอาไว้เหมือนบางทีเราจะทำอะไรมันจะตั้งสติได้นะแต่ถ้า ดาวตัวเองเดินเร็วยังไงก็แล้วแต่เนี่ย คือความรอบคอบมันจะมาทีหลังบางทีเร็วไปแล้วอ่ะต้องกลับมาแก้เพราะฉะนั้นพอเราฟังดวงของตัวเองแล้วเนี่ย ก็พึงระมัดระวังไว้ก่อนนะคะจะทำอะไรก็อาจจะต้องตรวจทานอีกรอบนึงเนาะเพื่อความรอบคอบ นะตั้งสติดูให้ดีว่า มันจะเกิดความผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่าอันนี้ดูแล บริหารจัดการนะโดยเฉพาะเรื่องของคำพูดคำจาการติดต่อสื่อสารต่างๆแล้วก็เอกสาร ที่ตัวเองทำนะแล้วก็หลังวันที่18ในดาวพระพุธไปอยู่ตรงภพปัตตนิไปเกี่ยวข้องกันกับคู่ครองคนรักคู่หุ้นส่วนสัญญาได้ทำสัญญาอะไรใหม่ๆช่วงจังหวะนั้นก็ไปอยู่คู่กับดาวพระอาทิตย์เพราะอาทิตย์ย้ายก่อนถูกไหมอาทิตย์ย้ายวันที่15ก็ไปตั้งรออยู่แล้วก็พระพุธก็เดินตามไปพระพุธอยู่ตรงภพปัตตนิเนี่ยเขาเรียกว่า เป็นประนะเพราะมันอยู่ฝั่งตรงข้ามและทีเนี้ยในตรงราศีมีนเนี่ยก็จะมีเพิ่มตำแหน่งอีกอันนึงคือเป็นนิดด้วย ทั้งเป็นนิดเป็นประตรงจังหวะหลังที่18เนี่ยก็อาจจะต้องระมัดระวังมากกว่าต้นเดือนด้วยซ้ำนะคะระมัดระวังในเรื่องการตัดสินใจต่างๆแล้วก็ในเรื่องของ สุขภาพของตัวเองด้วยนะคะเพราะว่าจะอ่อนกำลังทำอะไรช่วงนั้นก็อาจจะต้องดูแลบริหารจัดการเรื่องความคิดด้วยนะดาวพระพุธเรื่องของความคิดความอ่านคำพูดคำจาก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ สุขภาพอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องเตือนกันเนาะ เรามาดูในแต่ละเรื่องกันดีกว่านะคะแต่ละเรื่องในเรื่องของการเงินเนาะในเรื่องของการเงินในเดือนนี้เป็นยังไงบ้างการเงินก็มีเกณฑ์นำเงินไปลงทุนในธุรกิจใหม่ๆอยากจะสร้างอาชีพใหม่ๆลงทุนใหม่ๆให้กับตัวเองอยากนำเงิน ไปลงทุนให้มันก่อให้เกิด มีผลประโยชน์หรือว่าอยากให้เงินเรางอกเงยมากขึ้นนะสร้างความมั่นคงในเรื่องของการเงินในเดือนนี้เนาะ แต่ว่าเดือนนี้ถ้าสมมตินะขาดตกบกพร่องมีปัญหาในเรื่องการเงินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยลองปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ดูแล้วก็ คู่ครองคนรักเนาะ ผู้หลักผู้ใหญ่คู่ครองคนรักจะช่วยเราได้นะลองปรึกษาดูแล้วก็ มีเกณฑ์ลงทุนแล้วมีโอกาสได้รับผลตอบแทนนะมีโอกาสที่จะได้รับผลกำไรในเรื่องสิ่งที่เรานำไปลงทุนนั่นแหละแต่ก็ อาจจะเป็นช่วงเริ่มต้นไงบางทีผลตอบกลับมันก็อาจจะยังไม่ได้ทันทีทันควันนะแต่ก็มีโอกาสที่จะได้ตอบกลับมานะผลประโยชน์ต่างๆนะคะแล้วก็มีรายจ่ายด้วยนะ มีเรื่องที่จะต้องลงทุนที่คิดจะสร้างผลประโยชน์ให้ตัวเองแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังบริหารจัดการเรื่องรายจ่ายด้วยเพราะรายจ่ายจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารคนในความดูแลของเราเนาะแล้วก็ มีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับตัวเองด้วยนะแล้วก็เรามองไปตรงภพอริเนาะยังมีดาว พฤหัสบดีในอยู่ภพอริเนี่ยก็อาจจะมีเกณฑ์เรื่องของรายจ่ายเกี่ยวกับการเจ็บป่วยได้ด้วยนะอันนี้ก็เตรียมในเรื่องของเงินสำรองเอาไว้บ้างก็ดีเนาะ แล้วก็ โอกาสในเรื่องของการเสี่ยงโชคเดือนนี้มีสูงเนาะสำหรับชาวลัคนาราศีกันหรือว่าราศีกันนะ ในเรื่องของการงานเดือนนี้ การงานเนาะค่อนข้างวุ่นวายแล้วก็มีปัญหาเยอะแยะให้เราประสานงานกับบุคคลหลายๆฝ่ายหลายๆแผนกเยอะแยะไปหมดมาให้เราช่วยแก้ปัญหารวมไปถึงปัญหาของผู้หลักผู้ใหญ่นะเดี๋ยวเดือนนี้มีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ลองเข้าไปปรึกษาขอคำแนะนำผู้ใหญ่ดูผู้ใหญ่จะให้คำแนะนำที่ดีกับเรานะแล้วก็เดือนนี้ก็เป็นคนที่แก้ปัญหาเก่งมากเนาะ โดยเฉพาะครึ่งเดือนแรกเนาะวันที่ 1-15 เนี่ย ดาวประจำตัวของตัวเองแล้วก็ ดาวพระอาทิตย์ดาวพระฤหัสบดีรวมกลุ่มกันในราศีเดียวกันตรงที่ภพอริหมายถึงว่าช่วงนั้นแก้ปัญหาเก่งเป็นพิเศษเนาะก็จะมีการแก้ปัญหาทั้งให้ตัวเองให้เพื่อนร่วมงานแล้วก็ให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะแต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของเอกสารอย่างที่บอกตะกี้เนาะว่าดาวตัวเองเดินเร็วบางทีความรวดเร็วเกินไปมันก็อาจจะก่อให้เกิดความผิดพลาดนะ ทำรวดเร็วเสร็จแล้วตรวจทานอีกทีนึงเพื่อความมั่นใจเนาะแล้วก็จะพูดจะจาการสื่อสารต่างๆพูดให้ชัดเจนนะบางทีพูดเร็วไปเพื่อนฟังไม่ทันตีความผิดอันนี้ในเดือนนี้ก็ มีเกณฑ์เรื่องพวกนี้เกิดขึ้นได้ด้วยนะบางทีสั่งไปแล้วออกมางานคนละเรื่องกันอะไรประมาณนี้เนาะในเรื่องของความรักเดือนนี้ ก็ มันก็จะวุ่นๆนะวุ่นๆนิดนึงนะระวังจะมีปัญหา เรื่องของความสัมพันธ์มีคนเข้ามา ให้เราติดต่อหลากหลายคนแล้วก็ บางทีมันอาจจะก่อให้เกิด คนรักเข้าใจผิดได้ง่ายด้วยนะคะแล้วก็ แต่ช่วงวันหลังที่18ดาวตัวเองไปอยู่กับคู่ครองคนรักตัวจะติดกันกับคู่ครองคนรักนิดนึงเนาะ แต่ช่วงต้นเดือนบางทีปัญหาอาจจะแบบ ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดหรือว่าจะ ทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่ายอันเนี้ยในต้นเดือนเนาะมันจะมีเกณฑ์เรื่องพวกนี้เกิดขึ้นหลังวันที่18เนี่ย ความแบบ เข้าใจกันผิดหรือว่าจะทะเลาะเบาะแว้งเนี่ยลดลงแต่เราอาจจะทำตัวงอแงนิดนึงอันนี้ต้องระมัดระวังด้วยกันแล้วกันนะคะและช่วง วันที่1ถึง15เนี่ยระมัดระวังปัญหาจาก บุคคลที่3นะมือที่3เข้ามาแทรกอันนี้ให้ระมัดระวังเฉยๆนะคะ ไม่ได้ให้ระแวงเนาะระวังไว้เฉยๆอาจจะมีเกณฑ์ แต่บางทีมือที่3มันอาจจะเกิดจาก การยุแยง ทำให้คนเข้าใจผิดกันก็ได้นะอันนี้ก็ คิด เวลาได้รับข้อมูลข่าวสารอย่างที่บอกเนาะ คิดก่อนที่จะเชื่อเนาะคิดให้รอบคอบไตร่ตรองก่อนว่าความน่าจะเป็นแฟนเราเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าอันนี้มันเป็นได้ทั้งสองอย่างไงบางทีอาจจะมีคนเข้ามาแทรกระหว่างกลางของความรักนะแล้วก็บางทีก็เกิดจาก บุคคลอื่นแหละอยากให้แตกหักกันเงี้ยอันนี้ระมัดระวังด้วยความสัมพันธ์กับคู่ครองคนรักในเดือนนี้เนาะแต่วันหลังวันที่18ความสัมพันธ์ดีขึ้นนะคะแต่ว่าบางที ตัวติดกันมากหลังวันที่18เนี่ยตัวจะติดกับคู่ครองนะแต่ว่า พอมันติดกันมากๆอ่ะ ความอึดอัดใจบางทีมันก็ อาจจะก่อให้เกิดเนาะความอึดอัดพูดคุยอะไรไม่ระวังอาจจะทะเลาะกันได้ด้วยนะแต่มันไม่รุนแรงมากเท่ากับช่วงวันที่1ถึง17เนาะหลังวันที่18เนี่ยความสัมพันธ์กับคู่ครองจะดีละแล้วก็คนโสดเนาะเดือนนี้ก็มีคนแวะเวียนมาขายขนมจีบละแต่ว่าก็ให้ดูให้ดีกันแล้วกันนะคะเพศตรงข้ามก็เข้ามาให้ความสนใจหลากหลายคนแต่ก็ดูว่า จะมาพร้อมปัญหาหรือเปล่าดูให้ดีนะบางทีมาแล้วเขามีเจ้าของอยู่หรือเปล่ามันจะมาสร้างปัญหาให้เราหรือเปล่าดูด้วยเนาะ แล้วก็ สุขภาพ ระมัดระวังเนาะเพราะดาวแห่งสุปเคราะห์เนี่ยยังอยู่ในภพอรินะคะ ก็และเดือนนี้ก็ในภพปุตตะที่มันตีโกนถึงลัคนาเนี่ยก็มีดาวทั้งคู่ศัตรูคู่มิตรคู่อะไรมันมาผสมปนเปกันอยู่ตรงนั้นแล้วก็แวะเวียนกันอยู่เยอะถึงลัคนาเลยเนี่ยก็ให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพของตัวเองคู่ครองคนรักและคนรอบข้างโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่อันนี้ก็ต้องระมัดระวังอยู่นะแล้วก็ อุบัติเหตุนะระวังอุบัติเหตุด้วยอุบัติเหตุ โดยเฉพาะของ ลูกหลานของเราลูกหลานบริวารเนาะ มีเกณฑ์อุบัติเหตุที่จะเกิดกับเขาได้ด้วยนะคะจะไปไหนจะเดินทางไปไหนก็เตือนลูกหลานหน่อยกันละกันเนาะ ก็ สำหรับ คำทำนายของชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนมีนาคมนี้ก็คงจะขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเรามาพบกันอีกทีในเดือนเมษายนเดือนหน้านะ ก็ ขอบพระคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดเนาะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ